I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แอนดี้โรเบอร์สันยอมรับลิเวอร์พูลมีเกมที่ยากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เชื่อว่าทีมจะผ่านมันไปได้ แอนดี้โรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายพลังม้าของลิเวอร์พูลออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าลิเวอร์พูลอยู่ในจุดที่เสียเปรียบกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังจากที่ตอนนี้ทีมหงส์แดงมีแต้มตามหลังเรือใบสีฟ้าอยู่หนึ่งคะแนนแถมมีโปรแกรมการแข่งขันที่เหมือนกับที่จะยากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างชัดเจนแต่ตัวของโรเบอร์สันก็ยืนยันว่าประสบการณ์ที่ลิเวอร์พูลเคยผ่านมาแล้วในช่วงท้ายของฤดูกาลนั้นจะสามารถกลับมาทำมันได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ แอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลเปิดเผยกระดาษปากมากหากจะพูดว่าต้นสังกัดเขาคว้าสี่แชมป์ประวัติศาสตร์ในฤดูกาลนี้เพราะยังไม่สามารถคุมชะตาของตัวเองได้เว้นเสียแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษพลาดให้อีก พวกเขาเองก็พร้อมที่จะปาดหน้าเข้าไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือทีมเดียวแห่งสหราชอาณาจักรที่สามารถคว้าแชมป์เมเจอร์สามรายการอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จในหนึ่งฤดูกาลปฏิทินหมุนผ่านมาถึง ยี่สิบสาม ปีสถิติที่เกรียงไกรดังกล่าวนั้นกำลังจะถูกท้าทายจากหงส์แดง โดยคู่อริที่ไม่เผาผีกัน ซ้ำยังคิดทะลึ่งข้ามหน้าข้ามตาหวังสี่แชมป์อีกเมื่อมีคาราคัพติดไม้ติดมือมาแล้วหนึ่งถ้วย อย่างไรก็ตามโรโบออกมาปรามเหล่าเลยครับอย่าเพิ่งไปโวมากหรือรีบเติมน้ำมันรถแห่เนื่องจากเส้นทางมันยังอีกเหลืออีกยาวไกล แถมทีมก็ไม่ได้ลิขิตความสำเร็จด้วยตนเองดังนั้นจนกว่าเรือใบสีฟ้าจะพลาดให้อีกครั้งในเกมลีกแล้วปิดจ็อบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศใส่เบนฟิก้ารวมถึงสามารถปราบทีมของโจเซฟเป๊ปกูเดล่ารอบรองชนะเลิศในศึกเอฟคัพในวันเสาร์นี้ให้สำเร็จแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีฟังนะเอาจริงๆเลยเราคุยกันแค่นัดต่อนัดที่กำลังจะมาถึงกองหลังทีมชาติสกอตแลนด์กล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ คุณมองไกลเกินกว่าเหตุไม่ได้เอาแบบนี้ทีละนัดก่อนละกันนั่นคือดวลกับเบนฟิก้าจากนั้นก็ค่อยดูไปเรื่อยๆแน่นอนไม่มีการคุยกันเรื่องลุ้นสี่แชมป์ในห้องแต่งตัวเลยตอนนี้เรามุ่งสมาธิกับเกมต่อเกมโดยเกมแรกจะพบกับเบนฟิก้าซึ่งตุนประตูมาก่อนก็จริง สามหนึ่ง แต่เราจำเป็นจะต้องผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้เราจำเป็นจะต้องพยายามคว้าชัยชนะเพื่อปิดจ็อบเพื่อให้ได้เข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหากเราไม่มีสมาธิสำหรับนัดต่อไปก็เทียบเท่ากับว่าต้องคิดสู้กับทุกนัดที่เหลือของตรงหน้าทีมยังมีคิวเตะอีกเพียบและหากยังเดินเครื่องเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆก็หวังในบั้นปลายว่าจะมีถ้วยติดมืออีกเราก็แค่จำเป็นจะต้องชนะไปในทุกนัดที่ลงสนาม เพราะเอาเข้าจริงๆนะฮะทีมก็ไม่ได้เป็นคนคุมความได้เปรียบตำแหน่งแชมป์ลีกเพราะถ้าซิตี้เก็บชัยชนะทุกนัดที่เหลืออยู่พวกเขาก็แชมป์เราถึงจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมคนล้มให้ซ้ำ โดยทั้งสองทีมเหลือการแข่งขันเจ็ดแมตช์ซึ่งทางหงแดงยังตามเรือใบสีฟ้าหนึ่งแต้มหลังผลเสมอ สองสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สี่คิงโกซาร่ายกบุฟฟอนเก่งที่สุดที่เคยดวลมาเก่งที่สุดที่เคยดวล โมฮาเหม็ดซาลาห์หัวหอกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลเปิดใจเกี่ยวกับการเลือกโกที่เก่งที่สุดที่เคยดวลฝีเท้ากันมาโดยงานนี้เจ้าตัวยอมรับทั้งบุฟฟอน กาซิยาส อลิซงเบเกอร์และนอยเออร์ต่างก็เหนียวเนืบแต่ก็มีคนหนึ่งที่ฟอร์มเหลือเชื่อสุดๆตอนที่ปะทะกัน โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับกองหน้าตัวเก่งของหงแดงสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับสุดหนักใจที่ต้องเลือกว่าใครเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดที่ตนเคยปะทะฝีเท้าด้วย โมโมซึ่งปัจจุบันซัดไปแล้ว ยี่สิบ ประตูในลีกรั้งตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดในฤดูกาลนี้มีโอกาสได้ดวลกับนายทวารมากหน้าหลายตาแต่งานนี้มีโกสี่คนที่ซาร่ามองว่างานหนักสุดๆเมื่อต้องสู้กับพวกเขาโดยจากคำถามนะครับที่ว่าใครเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดที่เขาเคยเผชิญหน้าระหว่างเจลจิบุฟฟอน อีเก้คาซิยาส อาริซงเบเกอร์และมานูเอลนอยเออร์งานนี้คิงอียิปต์เปิดใจกับ Sky Sports สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษว่าผมไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าใครเก่งที่สุดจากตัวเลือกสี่คนกาซิยาส บุฟฟอน อาริซง นอยเออร์ผมมั่นใจว่ายังมีผู้รักษาประตูเก่งๆอีกหลายคนมากมายแต่ผมลืมไปบ้างมันยากที่จะเลือกใครสักคนจริงๆอย่างไรก็ตามตอนที่ผมสู้กับบุฟฟอนในอิตาลีซาร่าซึ่งเล่นให้กับโรม่าเขานั้นสุดยอดมากๆความรู้สึกเมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับเขามันน่าเหลือเชื่อจริงๆเขาคว้าแชมป์มามากมายในวงการฟุตบอลตลอดอาชีพของเขาแน่นอนมันสุดยอดจริงๆอดีตแนวรุกเชลซีและโรม่าระบุทิ้งท้าย ขอกังวลดวลกับเบนฟิก้าก่อนเจอร์เก้นคล็อปเลี่ยงตอบเรื่องโอกาสการคว้าสี่แชมป์เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับพยายามเลี่ยงตอบคำถามเรื่องโอกาสการคว้าสี่แชมป์โดยบอกว่าสิ่งที่เขากังวลก็คือการนำทีมลงเตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองกับเบนฟิก้ามากกว่านะครับ ลิเวอร์พูลนะครับยังมีโอกาสคว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้อยู่หลังคว้าไปแล้วหนึ่งรายการนั่นก็คือคาราบาวคัพ อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปยังถูกยิงคำถามอีกครั้งในงานแถลงข่าวก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตนายใหญ่ชาวเยอรมันก็โยนไปที่ประเด็นในการทำศึกกับเบนฟิก้าแทน คุณไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลทั้งสี่ใบได้หรอกนะครับคุณเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการแข่งขันทั้งสี่รายการเราจึงโชคดีในปีนี้เราดีพอที่จะไม่ตกรอบเร็วจนเกินไปแต่โปรแกรมที่เรามีณตอนนี้มันช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้และเกมที่ผมกังวลณตอนนี้ก็คือเบนฟิก้า มันพูดถึงโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศเลยนะ หลังจากที่ลิเวอร์พูลกุมความได้เปรียบมาในนัดแรก เจอร์เก้นคล็อปตอบ เราผ่านครึ่งทางมาด้วยสกอร์ สามหนึ่ง แต่มันก็ค่อนข้างยากพอๆกับสกอร์ สองศูนย์ ถ้าคู่แข่งทำประตูได้ แบบเดียวกับที่เราเจอ อินเตอร์มิลานรูปเกมก็จะเปลี่ยนไป เรารู้สึกแบบนั้น เราจะคุมสถานการณ์ แต่ถ้าเบนฟิก้าได้ประตูเมื่อไหร่ มันจะแตกต่างออกไปในทันที เราต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่พวกเขาจะไม่ผ่านไปได้ง่ายๆ แมนซิตี้ลิเวอร์พูลเฉือนกันแค่นิดเดียว แมนยูที่สี่หรือไม่ ฟันธงแชมป์ท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับเฉือนกันแค่นิดเดียวเท่านั้นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ที่สี่หรือไม่ โดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้นะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การนำทีมของโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอลา จะนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในอังกฤษในฤดูกาลนี้ด้วยการมี เก้าสิบเอ็ด คะแนน ขณะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันที่กุมเมืองเหงียนจะเข้าป้ายรองแชมป์ด้วยการมี แปดสิบเก้า คะแนน หรือน้อยกว่าทีมแชมป์เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น ขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากการนำทัพของราล์ฟ รังนิกเทรนเนอร์ขัดทัพชาวเยอรมันจะที่จะลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้จะพาทีมเข้าป้ายเพียงอันดับที่ หก ของตารางคะแนนเท่านั้น และเก็บได้เพียงแค่ หกสิบเอ็ด คะแนน จากการรายงานของ ไฟว์ ทเวนตี้เอท ทำนายทีมแชมป์ท็อปโฟร์ตกชั้น อันดับที่หนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ เก้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สองลิเวอร์พูล แปดสิบเก้า คะแนน อันดับที่สามเชลซี เจ็ดสิบแปด คะแนน อันดับที่สี่ท็อตแนมสเปอร์ หกสิบเก้า คะแนน อันดับที่ห้าอาร์เซนอล หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่หกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หกสิบเอ็ด คะแนน ส่วนตกชั้นนะครับ อันดับที่สิบแปดเบอร์ลี่ สามสิบสาม คะแนน อันดับที่สิบเก้าวัตฟอร์ด ยี่สิบแปด คะแนน และอันดับที่ยี่สิบนอริชซิตี้ ยี่สิบหก คะแนน ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์จากซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็มาอีกแล้วนะฮะ ชอบวิเคราะห์เหลือเกิน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสาม เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูล สโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูล และ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับ มือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับ อย่าลืมนะฮะ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ